โอ้ <laughs> นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ทุกท่านครับผม มาครับ วันนี้ได้เวลามากู้ลอบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่าวันนี้ แต่ที่แน่ๆนะครับ เห็นปลาอะไรไม่รู้อะขาวๆตายคาลอบนะครับ นั่น <laughs> สองตัวเลย ปลาอะไรเนี่ย มีปลากดกับปลาชะโดนะครับ ตายคาลอบ มาดูจะมีปลาอะไรเหลือหรือเปล่า โอ้ <laughs> นี่นะครับ ขนาดว่าวันนั้นก่อนที่ฝนจะตกหนักนะครับ ผมมากู้ ดู ดู นี่ก็ปลากด ปกตินะครับปลากดไม่น่าจะจมน้ำตาย โอ้โหดูตายกันหมด เสียของเลย นี่ครับผม เหลือตัวเดียว แต่ตัวใหญ่เลยนะครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อ มาครับ มาดูรังนี้กัน เป็นอะไรเอ่ย ดูครับจะมีอะไรบ้าง โอ้โห <laughs> หลังละตัวตัวครับ สวยงามครับ ไปครับ ไปกันต่อ โอ้ ขนาดไม่ท่วมนะนี่ โอ้โห โอ้ เข้าไปติดยังไง นี่ครับ สวยงามอีกแล้วนะครับ <laughs> ไปครับ